ข้อยเป็นคนมักบวชว่ะ ชาตินี้ข้อยสิบวช บวชบ่สึกอย่างเดียว ข้อยสิบวชอย่างเดียว อาทิเช่นวันนี้ก็บวชชีล่ะ แซ่บๆ บวชชี เห็นบ่ กะทิ เวลาเท่าใด ประมาณเท่าใดแล้วเนี่ย ตอนนี้ค่ำแล้วเนี่ย แต่ว่าทำหวานไว้ค่ะ ลูกชายมัก ฉันก็มัก กล้วยบวชชี ชีวิตนี้บ่มีหยัง มีแต่บวชอย่างเดียวอะ เป็นคนที่ชอบบวชมาก เราต้องให้มันแตกมัน มันจะไม่อร่อย การทำ อย่าให้กะทิแตกมันยาวๆ นะ ให้กะทิแบบนี้พอ เห็นบ่ ควันห้วยห้วยห้วยแบบเนี้ย เห็นบ่เนี่ย อุ้ย มาเด้อ มากินกล้วยบวชชีนำกัน เฮ็ดตอนนี้กินตอนไหน กินพรุ่งนี้เช้าจ้ะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ค่อยกินของหวานต่อ กินคาวไม่กินหวาน เขาว่าสันดานไพร่นะคะ นี่เห็นบ่ การเทกะทิ เฮาอย่าเฮ็ดให้กะทิมันแตกมัน ถ้าทำหวานบวชอะ แตกมันไม่ได้นะคะ มันไม่อร่อย มันสิหยาบๆ มันต้องเป็นสีขาวๆ แบบนี้ แซ่บ ขอบอกว่าแซ่บ ดูกล้วย หน้าตากินเหมือนคนทำเลย ทำใจอะ มันน่ากิน เหมือนคนที่เขาเฮ็ดนี่ล่ะ เหมือนคนเฮ็ดเลย ยังไงก็ต้องทำใจแหละเนาะทุกคน ทำใจค่ะ ทำใจ <laughs> บ๊ายบาย